สวัสดีครับ ผมเป็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในส่วนของการสร้างแฟนเพจใน Facebook นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันในเรื่องของการสร้างแฟนเพจขายสินค้าหรือสร้างสาขานะครับ แฟนเพจเนี่ยครับเราต้องใช้ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือ Facebook อะไรก็ได้นะครับ โดยการสร้างแฟนเพจจะเหมือนคล้ายๆกับเว็บไซต์ เราสามารถดูแลลูกค้า นะครับ เราโพสต์อะไรลงไปเนี่ยก็จะสามารถขายสินค้าได้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ไปที่มุมขวานะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างเพจนะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ นะครับ จะมีในส่วนของ choice ให้เลือกนะครับ ฟังก์ชันให้เลือกว่าเราอยากจะทำเป็นแฟนเพจเนี่ยในรูปแบบไหน แบนเนอร์หรือผลิตภัณฑ์นะครับ ธุรกิจ นะครับ บริษัทองค์กรและสถาบันนะครับ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะแนะนำเป็น แบรนด์หรือผลิตภัณฑ์ เพราะเราตรงนี้ครับเราก็จะโปรโมทในส่วนของตัวสินค้า เป็นแฟนเพจ วันนี้ผมจะแนะนำเป็นแฟนเพจขายของก่อนละกันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ครับว่าเราจะ เป็นในรูปแบบไหนนะครับ มีหลากหลายนะครับ ในส่วนนี้ครับเราก็ต้องเลือกครับว่าเราอยากจะเป็นอะไรอาหารเสริมวิตามินซีวิตามินนะครับ แล้วก็ชื่อแบรนด์หรือชื่อผลิตภัณฑ์ ง่ายๆเลยครับ เหมือนชื่อร้านค้าเราอะครับ ชื่อร้านค้าเราว่าเราอยากจะได้เป็นร้านค้าในชื่ออะไร Sammy พี พี สมมุตินะครับ อันนี้คือผมสร้างแฟนเพจมาเพื่อจะสอนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้ามีคนใช้แล้วจะขึ้นด้านด้านบนนี้เลยนะครับ แฟนเพจนี้ครับ เราจะช่วยทำให้เราครับเพิ่มยอดการขายได้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้ครับ ตรงนี้ให้เราใส่ในส่วนของข้อมูลในการติดต่อสินค้า อาทิเช่นเรา ขายอะไร ให้เราใส่ชื่อสินค้าตรงนี้ไปนะครับ อ่าไฮลี่ มันมีผลนะครับ การที่เราใส่ตรงนี้ครับ สินค้าอะไรบ้างเนี่ย เราใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีผลเกี่ยวกับ Google AdWords นะครับ เวลาเรา search Google เนี่ยเฟซแฟนเพจเราอาจจะขึ้นติดอันดับได้ ถ้าเรามีข้อมูลสินค้าตรงนี้เยอะนะครับ นะครับ เราขายอะไรไฮลี่เฮลเวฟ ทุกตัวครับ ใส่เข้าไปให้หมด นะครับ แต่ถ้า นะครับ คุณใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ลงไปด้วยนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ข้ามไปก่อน นะครับ ไม่ต้องข้ามนะครับ ให้ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ แต่ผมจะกดข้ามนะครับ แล้วก็ ใส่รูปภาพเป็นรูปภาพโปรไฟล์นะครับ เป็นรูปภาพโปรไฟล์เราก็เลือกอะไรสักรูปหนึ่งในส่วนของ อาอยากจะขายสินค้า นะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าจะทำเป็นแฟนเพจนะครับ เอาให้เป็นกลางครับ เหมือนกับว่าเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพจะดีกว่า ไม่เอาเป็นแบบว่าเป็นขายจ๋ามาแบบขายอย่างเดียวครับ เป็นตัวสินค้ารูปสินค้าโพสแต่สินค้าไม่เอานะครับ เอาเป็นแบบว่าเป็นรูปแนวดูแลสุขภาพ healthy อะไรเงี้ยครับอพอได้รูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถัดไป ให้คุณคิดรูปเองนะครับ ตัวนี้ครับกดเพิ่มในรายการโปรด มันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ของ Facebook ของเราเลย ส่วนตัวของเราเลย ถ้าไม่ต้องการเข้าออกนะครับ แล้วก็ข้ามไป ถ้าต้องการก็ใส่เข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นเป็นหน้าในส่วนของการโฆษณานะครับ ตรงนี้จะเป็นการโฆษณาของทาง Facebook เรายังไม่ต้องนะครับ ใจะเย็นๆนะครับ กดข้ามนะครับ ทุกคนให้กดข้าม นะครับ และทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้าเพจครับ มันจะเป็นเห็นไหมครับ ชื่อนะครับ หรือร้านค้าจะมีการ แนะนำเบื้องต้น นะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ อ่าโอเค อย่างแรกก่อนครับ เราก็เพิ่มหน้าปกนี้โดยการกดอัปโหลดรูปภาพนะครับ อันนี้ผมจะเป็นสมมติขึ้นมานะครับ เราอยากจะขายสินค้า แล้วก็อาจจะเป็นรูปภาพแนว healthy healthy หน่อย นะครับ สามารถเลื่อนได้ขยับได้นะครับ อันนี้คือ heading head รูป head ด้านบนนะครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเฟซหลัก ถ้าตัวคุณเองเนี่ย เฟซเนี้ยที่สร้างแฟนเพจเนี้ยเป็นเฟซหลัก คุณสามารถเชิญเพื่อนให้มากดถูกใจ นะครับ เพจนี้ได้ด้วยเช่นกัน กดเชิญครับ เชิญทั้งหมดนะครับ มันจะชวนเพื่อนทั้งหมดที่เรารู้จักที่เราเป็นเพื่อนนะครับ เชิญมากดถูกใจ แต่จะเชิญได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ รอเขากดถูกใจให้เรา สามารถกดได้เรื่อยๆเลยครับ คุณสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ โอเคไหมครับ เพจนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการขายสินค้าได้ เราสามารถเอาสินค้ามาโพสต์ ลงไปในนี้ หรือรูปภาพต่างๆ เอาไปโพสต์ได้ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ครับ การโพสต์ขายสินค้าที่ดีนะครับ คุณไม่สมควรที่จะ โพสต์ขายสินค้าอย่างเดียว โพสต์เรื่องราวอย่างอื่นบ้างจะดีมากนะครับ เรื่องฮาๆเรื่องขำๆเรื่องดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพช่องปาก ดูแลสุขภาพ ความดันเบาหวานทุกสิ่งทุกอย่างครับเราสามารถโพสต์เข้าไปเพื่อคนที่ถูกใจคุณเขาจะเห็น คนที่ถูกใจเพจคุณนะครับ เขาจะเห็นในสิ่งที่คุณโพสต์ทุกอย่าง โอเคนะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ถ้า เพจคุณนะครับน่าสนใจเขาจะกดแชร์ แชร์ กดถูกใจแบนเนอร์คุณรูปภาพคุณทำให้ ข้อมูลของคุณเนี่ยกระจายไปได้เร็วมาก โอเคไหมครับ การสร้างเพจเนี่ยง่ายๆครับ แต่การดูแลเพจ ทำให้เพจดีทำให้การเพจเนี่ยติดอันดับเนี่ยคือสิ่งที่ยากครับ โอเคไหมครับ วันนี้ผมจะสอนเพียงแค่การสร้างเพจนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ การสร้างเพจจะเป็นเหมือนร้านค้าคุณหนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเคไหมครับ ครับผมสวัสดีครับ